สิ้นสุดการรอคอยครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วน้ำตกโกกอีดกครับ สวยงามมากๆ แล้วก็เหนื่อยมากๆเลย เรามาถึงกันแล้วครับ น้ำตกโกกอีดกสูงที่สุดในภาคกลางครับ โอ้โห สวยงามมาก เดี๋ยวจะลุกไปดูนะ นี่ มีถัง สวยงามคุ้มค่ามากๆครับ2 วัน 1 คืนถึงแล้ว หมดแล้วหมดเลยนะครับ แบบน้ำตก สวยงามมาก โอ้ สุด ดูสมาชิกดูสมาชิก ผู้ร่วมเดินทางของเรา เหน็ดเหนื่อยกันมาก ยังไม่ครบนะครับเหลืออีก2คนยังมาไม่ถึง นี่บรรยากาศ โดยรอบ สุดสุดสุด ว้าว ตอนนี้เราถึงยอดน้ำตกครับ ละอองสุดๆโอ้โห ยอดสุดๆเลย เปียกเปียกเปียกดู คือละอองมันแทบจะไม่เห็นเลยเลยครับ บริเวณที่พักของเราครับเมื่อคืนมืดมาก พอปิดไฟไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้เรากำลังเก็บเต็นท์กัน สมาชิก นี่ครับ ที่นอนผมไม่ใช่ราวตากผ้านะครับนอนเปลครับ และนี่ไคลแม็กซ์สุด ห้องอาบน้ำห้องเล่นน้ำและก็เป็นทุกอย่างนะครับ นี่ น้ำตกส่วนตัวสวยงามมาก เป็นไงบ้างครับจะกลับแล้ว
สุดยอดมาก นี่ขอสามคำ
เป็นไงบ้างโอ้โหแต่งรอเลยอ่ะจัดเต็มเลย <laughs> กางเกงขาด <laughs> เอาเป็นไงครับวันนี้
แก
กลับละกลับละ
โอกาสหน้ามาใหม่เดี๋ยววันนี้กลับแล้วนะคะบ๊ายบาย
โอเคโอเค